โอเคครับผมก็รีบๆนะครับวันนี้จะมาบอก เราก็อยากได้โปรนะครับ โปรเกมบอลนี่ครับ รีบครับรีบ อยากสนใจผมว่าอะไรครับ เลี้ยว ครับก็ ฝึกโปรได้ที่ ดีครับ คุณนี่นะครับ ที่นี่เลยนะครับ นะครับเกมนี้ครับ เขาก็จะในนี้ก็จะมี150 บาทนะครับ110ทูนั่นเอง แล้วก็ถ้าให้เขาปั๊มเอาให้250,000 90ทู500,000ก็150ทูนะครับ1,200,000ก็300ทูนะครับแค่ลิงก์ที่ นี้เอาไว้นะครับโอเค ส่วนเกมตัวเกมก็นี่ครับ ก็เป็นเกมลักษณะนี้นะครับ ส่วนหน้าตาโปรก็ แป๊บครับ นี่ครับคือหน้าล็อกอินของมันนะครับกดจอย ล็อกอินไปนะฮะ แล้วเกมก็ นี่ครับคือตัวเกมนะครับเกมลักษณะอย่างนี้เมื่อดังเสียงอย่างนั้นปุ๊บนะครับให้กดโอเคนะครับ กดโอเคเสร็จปุ๊บก็ <coughs> loading นะแล้วก็มันสามารถแฮกได้หลายเกมนะเลือกชื่อเกมนั้นนะฮะ นี่ครับเจอแล้วครับ กดนะครับแล้วก็ ล่างสุดกด Extract Here นะแล้วก็ โอเคครับ โอเคครับแค่นี้ครับ แล้วก็ ให้เลื่อนนะออกจากหน้าจอไปนะครับแล้วก็ ให้เข้าสู่ ด่านนะครับ ด่านแรกเลยกันโอเคนะครับ สคริปไปนะครับก็ พอแมปโหลดเสร็จก็ให้กดทีละอันหรือไม่ก็ถ้าอยากให้ ใช้ทุกอันพร้อมกันก็กดนี่ครับ กดแม่ง ผมรีบครับ นี่ก็คลิปแรก subscribe กันหน่อยแล้วกันครับ คือว่าตอนนี้โปรทะลุแมปนะครับของผม error อยู่นะฮะ ก็มันจะ error บ้างไม่ error บ้างนะครับ <coughs> นะครับโอเค ก็ เมื่อนั้นเสร็จปุ๊บก็ปิดไปครับ เสร็จก็ อินกดไม่จำกัดครับ กดไม่จำกัดนะครับ ก็ถูกแค่นี้แหละ กดไม่จำกัดและอีกหลายๆมากมายครับ แล้วก็ได้อีกหลายๆเกมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดี ครับ